การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากลางหุบเขาที่เงียบสงบ มีเจ้าหมีตัวกลมนุ่มนิ่มชื่อว่าปุกลุก เขามีขนนุ่มเหมือนสำลีและชอบนอนกลางวันมากที่สุด วันหนึ่งขณะกำลังหาหมอนนุ่มๆนอนเล่น เจ้าปุกลุกก็เจอ หมวกใบเล็กสีฟ้า มันดูธรรมดา แต่พอเจ้าหมีสวมปุ๊บ หมวกก็พาเขาลอยขึ้นเบาๆเหมือนเมฆ เจ้าหมีลอยขึ้นสู่ฟ้า ผ่านต้นไม้สูงผ่านฝูงผีเสื้อลายจุด เขาได้ยินเสียงเพลงกล่อมเบาๆลอยมากับสายลมว่า ลอยไปไกล ในใจสบาย ดวงดาวพร่างพราย หลับไหลอย่างสุขใจ ปุ๊กลุกหลับตาเบาๆลมพัดอุ่น ฮ่าฮ่า เขารู้สึกเหมือนกำลังนอนในเปลผ้าดาว หมวกพาเขาไปเจอกับเมฆปุยสีชมพู นกฮูกใจดีโบกมือทักทาย และหิ่งห้อยส่องแสงพาเขาไปยังดวงจันทร์ ก่อนถึงดวงจันทร์หมวกก็ค่อยๆลอยลง วางเจ้าหมีไว้บนกองหญ้านุ่มๆหน้าโพรงไม้ เจ้าหมีหาว แล้วพูดเบาๆ ว่า ขอบคุณนะ หมวกวิเศษ เขาล้มตัวลงนอนหลับปุ๋ยในทันที ใต้แสงจันทร์อุ่นๆและเสียงลมกล่อมใจ หลังจากคืนนั้น เจ้าหมีปุกลุกตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม เขายังคงจำความฝันลอยฟ้าเมื่อคืนได้ดี แต่วันนี้ เขาอยากผจญภัยบนดินบ้าง ระหว่างเดินเล่นในป่า เจ้าหมีก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากสายลม ไปทางทุ่งดอกไม้ แล้วเธอจะพบ สะพานรุ้งกลางฟ้า เจ้าหมีกลมๆเดินตามเสียงลมนั้น จนเจอทุ่งดอกไม้หลากสีบานสะพรั่งทั่วท้องทุ่ง ผีเสื้อบินวนเหมือนรอยยิ้มของโลก กลิ่นหอมหวานลอยมาทำให้หัวใจเบาสบาย แล้วจู่ๆ เมฆก้อนใหญ่ก็เคลื่อนตัวมา สะพานรุ้งเจ็ดสีก็ปรากฏขึ้นกลางฟ้า ว้าววัว นี่มัน สะพานแห่งความฝันหรือเปล่านะ เจ้าหมีก้าวขึ้นบันไดเมฆอย่างช้า ฮ่าฮ่า แต่ละก้าวมีเสียงดนตรีดังขึ้นเบาๆ ตึงตึงตึง เดินสู่ความฝันอย่างมั่นใจ เขาเดินไปจนถึงกลางสะพาน ก็พบกับเพื่อนใหม่นกแก้วน้อยชื่อ ปิ๊งป่อง เจ้าปิ๊งป่องส่งยิ้มและชวนปุ๊กลุกบินไปดูทะเลแห่งแสงดาว พอเดินไปถึงอีกฝั่งของสะพาน ทะเลสีเงินกว้างใหญ่ก็ปรากฏตรงหน้า แสงดาวกระพริบระยิบระยับเหมือนกล่อมให้หัวใจสงบ เจ้าหมีนั่งมองทะเลดาวข้างๆปิ๊งป่อง สายลมเบาๆพัดมากระซิบอีกครั้ง คืนนี้ ความฝันจะพาเธอกลับบ้าน แล้วปุกลุกก็ค่อยๆหลับตา สะพานรุ้งสลายกลายเป็นหมอนเมฆ ปิ๊งป่องกล่อมเพลงนุ่มๆว่า นอนเถิดนะเจ้าหมีดีใจ ในฝันคืนนี้จะสดใส เหมือนแสงดาวบนฟ้าไกล เช้าวันใหม่อากาศสดใส เจ้าหมีปุกลุกตื่นขึ้นพร้อมเสียงจิ้งหรีดร้องเพลงอรุณ เขายิ้มกว้างและเกาหูเบาๆเพราะฝันดีอีกคืน วันนี้เขาเดินเล่นลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น เขาพบกับกระรอกน้อยจอมซนชื่อปีโป้ ปีโป้เล่าว่า เธอรู้ไหม ลึกเข้าไปในป่านั่นมีแอ่งน้ำวิเศษ ถ้าจ้องลงไปจะเห็นภาพในฝันของหัวใจ เจ้าหมีตาโตทันที จริงเหรอ เขารีบออกเดินไปพร้อมปีโป้ ปีโป้กระโดดดึงดึงนำทางอย่างร่าเริง พวกเขาผ่านดอกไม้ขี้อายที่หุบใบเมื่อถูกทัก ผ่านแมลงเต่าทองที่โบกปีกเหมือนทักทาย ในที่สุด ก็ถึงแอ่งน้ำเล็กๆใสแจ๋วกลางป่า เจ้าหมีมองลงไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า แล้วเขาก็เห็น บ้านของเขาพร้อมแม่หมีที่กำลังยิ้มและเรียกกลับบ้าน ปุ๊กลุกได้เวลากลับมาห่มผ้าหนาๆแล้วลูก ปุ๊กลุกยิ้มกว้างหัวใจอบอุ่น ปีโป้บอกเบา ฮ่าฮ่า แอ่งน้ำนี้ไม่ได้บอกอนาคตหรืออดีต แต่บอกสิ่งที่หัวใจคิดถึงมากที่สุด ทันใดนั้นลมเย็นก็พัดผ่าน กลีบดอกไม้ร่วงลงมาช้าๆเหมือนฝนเบาๆจากฟ้า เจ้าหมีกล่าวขอบคุณแอ่งน้ำ แล้วเขากับปีโป้ก็นอนเอกเขนกใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนเสียงกล่อมให้หลับ ฝันเถิดนะหมีนุ่มนิ่ม ในใจอิ่มด้วยความสุขเล็ก ฮ่าฮ่า กลับบ้านในฝันห่มผ้าอุ่น ฮ่าฮ่า ฝันดี จนดวงจันทร์หาว อีกครั้ง หลังจากผจญภัยกับปีโป้และแอ่งน้ำวิเศษ เจ้าหมีปุกลุกก็เดินต่อไปเรื่อยๆในป่าที่เงียบสงบ เขาเริ่มรู้สึกง่วงนิดๆแต่หัวใจยังเปี่ยมด้วยความสุข จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเล็กๆเบาๆดังมาจากข้างหน้า ดงดิงด่องดอกไม้นอนร้องเพลง ปิดตาเบาๆแล้วปล่อยใจให้ลอย ใครร้องเพลงน่ารักจังเลย ปุกลุกสงสัย เขาค่อยๆเดินไปตามเสียงนั้น และก็พบกับสวนดอกไม้ที่มีเสียงเพลง ที่กลางสวนมีดอกไม้สีชมพูอ่อนบานอยู่ แต่ละกลีบขยับเหมือนริมฝีปากเล็ก ฮ่าฮ่า ดอกไม้พูดได้ และยังร้องเพลงกล่อมอีกด้วย เจ้าหมีนั่งลงเบาๆข้างดอกไม้ ดอกไม้พูดเสียงหวานว่า คืนนี้เธอเดินทางไกลนัก มานั่งพักแล้วเราจะร้องกล่อมให้เธอฝันดี จากนั้นดอกไม้ทุกดอกก็เริ่มขับกล่อม ลมเบาๆพัดผ่านเสียงใบไม้ลู่ไหว เหมือนเสียงระนาดนุ่มๆอยู่ในหัวใจ ดวงจันทร์ลอยสูง ดวงดาวระยิบไกล เจ้าหมีหลับไป ในโลกอุ่นไอรัก ปุ๊กลุกหาวตาปรือ ฮ่าฮ่า เขารู้สึกเหมือนตัวเบาขึ้น หัวใจอบอุ่นเหมือนมีผ้าห่มหอมแดดห่มไว้ เขานอนลงกลางแปลงดอกไม้ กลิ่นหอมของกลีบไม้ เสียงดนตรีเบาๆ และแสงจันทร์ลูบไล้ขนนุ่ม และแล้ว เจ้าหมีนุ่มนิ่ม ก็หลับสนิทอีกคืนพร้อมรอยยิ้มละมุนบนหน้า หลังจากได้นอนหลับอย่างสุขใจท่ามกลางดอกไม้ที่ร้องเพลง เจ้าหมีปุกลุกก็ตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่พร้อมแสงแดดอ่อน ฮ่าฮ่า เขายืดแขนหา อย่างสบายใจ และรู้สึกว่า ใกล้ถึงเวลาจะได้กลับบ้านแล้ว ระหว่างทางกลับปุกลุกได้พบกับเจ้าเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อโมโม โมโมกำลังนั่งมองฟ้าแล้วพูดว่า คืนนี้จะมีดาวตกเยอะมาก ถ้าเธอขอพรดีๆ บางที จะมีสายรุ้งในยามค่ำคืนก็ได้นะ สายรุ้งกลางคืนเหรอ ฟังดูมหัศจรรย์จัง เจ้าหมีตาโตด้วยความตื่นเต้น เมื่อค่ำคืนมาถึง ปุ๊กลุกกับโมโม่ขึ้นไปบนเนินเขาสูง นั่งมองท้องฟ้ากว้างที่เต็มไปด้วยดาว แล้ว วิ่งง ดาวดวงแรกก็พุ่งเฉียงผ่านฟ้า ตามด้วยอีกดวง และอีกดวง ปุ๊กลุกหลับตาแน่น แล้วอธิษฐานในใจว่า ขอให้คืนนี้ มีสายรุ้งพาฉันกลับไปในฝันที่อบอุ่นที่สุด ทันใดนั้นเอง สายลมก็พัดแรงนิด ฮ่าฮ่า แล้ว สายรุ้งแสงจันทร์ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้ายามค่ำ มันไม่ได้สว่างเจิดจ้า แต่นุ่มนวลเรืองรองเหมือนแสงหิ่งห้อยพันกันเป็นเส้นรุ้ง ปุ๊กลุกปีนขึ้นบันไดรุ้งทีละก้าว แต่ละก้าวเบาราวลอยในหมอกฝัน เขาโบกมือลาโมโม่แล้วค่อยๆหายไปกับสายรุ้งกลางฟ้า คืนนี้ เขาจะกลับไปที่บ้านในฝัน บ้านที่มีแม่หมีอ้าแขนรอ มีหมอนกลิ่นฟางอุ่นและเสียงกล่อมเบาๆว่า นอนเถอะนะ หมีน้อย ในคืนนี้ที่ดวงดาวลอยไป เธอจะได้พักใจ ใต้รุ้งแห่งความสุข